ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่าน เข้าสู่ตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์นะครับวันนี้มาดูเส้นง่ายๆนะครับ เส้นที่แยกนะครับหรือปลายเส้นชีวิตนะครับแยกออกเป็นลักษณะ นะครับ เป็นลักษณะเหมือนรากไม้เหมือนกิ่งไม้เนี่ยแหละนะครับลักษณะของเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิด อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับก็จะลากผ่านลงมา ลักษณะนี้นะครับ เส้นชีวิตนะครับตำราเขาบอกว่าถ้า ยาวจนถึงข้อมือเนี่ยแสดงว่า อายุของท่านนะครับจะยืนยาว นะครับอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับแต่ว่า เส้นชีวิตที่ดีนะครับตามตำรา เส้นจะต้องไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าชีวิตในราบรื่นไม่มีอุปสรรค นะครับใดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นชีวิต นะครับที่ดีนะครับทีนี้ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะ มาบอกว่าในส่วนของเส้นนะครับที่ดีนะครับอีกนัยยะหนึ่งก็จะเป็นเส้นวาสนานะครับเส้นหลักทรัพย์หรือหลักฐานเนี่ย เป็นจุดเดียวกันนะครับก็คือลักษณะของ เส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับลักษณะนี้แล้วก็โค้งไปทางเนินสุข นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แยกออกไปทางเนินสุขนะครับ เส้นที่ออกจากเส้นชีวิตลักษณะนี้นะครับ ตามตำรานะครับถือว่าเป็นลักษณะของเส้นที่ดีนะครับอันนี้ก็คือดูง่ายๆนี่แหละนะครับ เป็นลักษณะบ่งบอกถึง มีวาสนานะครับมีหลักทรัพย์หรือหลักฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเส้นนะครับที่เรียกว่าเส้น วาสนานะครับเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับเส้นวาสนา เส้นวาสนา เส้นหลักทรัพย์ แล้วก็เส้นหลักฐานนะครับ มีหลักฐานที่มั่นคงมีทรัพย์สมบัติ นะครับอันนี้ก็จะเป็น สามจุดนี่แหละนะครับก็คือที่แยกออกนะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีเส้นที่แยกออก อันนี้ก็คือเส้นแรกนะครับ เส้นที่สองนะครับของ ลายมือลายเส้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นสมอง จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับบางคนก็อาจจะมีลักษณะของเส้น สมองที่สั้นแบบนี้นะครับ เส้นสมองที่สั้นแบบนี้หมายถึงอะไร นะครับก็จะหมายถึงลักษณะความคิดความอ่านนะครับหรือสติปัญญาจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเส้นสมองที่ยาว คมชัดลึกไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับสติปัญญาที่ดีนะครับ จริงๆแล้วเส้นสมองนี่ยาวนะครับ แต่ว่าอันนี้ ติดในส่วนของเส้นวาสนากับที่เขียนเมื่อกี้แหละก็เลย ยาวประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะของเส้นที่สามนะครับ ในส่วนของเส้นหลักอยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะวิ่งมานะครับ แล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณ ใต้นิ้วกลางนะครับ ลักษณะแบบนี้แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับ เป็นคนที่ใจน้อยน้อยใจนะครับ ก็คือขี้น้อยใจแหละเอาง่ายๆนะครับ ลักษณะบุคคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นใจแหละนะครับ ตามหลัก ในส่วนของลักษณะของเส้นใจนะครับ ที่ยาว ถ้ายาวเนี่ยจะถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็จะให้ยาวมาจนถึงลักษณะของ ใต้นิ้วชี้นะครับ ใครมีเส้นใจที่ยาวมาจนถึงใต้นิ้วชี้เนี่ยนะครับ หรือเนินพฤหัส เนินพฤหัสนะครับ เขาบอกว่า จะว่าด้วยเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ แล้วก็เส้นใจที่มาหยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ ใต้นิ้วชี้ แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้ มาดูลักษณะเส้นที่แยกออกนะครับ ตามตำรานะครับ แยกออกจากเส้นชีวิตเนี่ยแหละ แยกไปทางเนินซุกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นลักษณะของเส้นที่เกี่ยวกับเป็นเส้นวาสนาก็เรียกได้นะครับ เส้นวาสนา เส้นหลักทรัพย์นะครับ หรือเส้นหลักฐานนะครับ ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะรวยตอนแก่นะครับ มี มีทรัพย์สินนะครับ ตอนแก่นี่แหละนะครับ สองก็คือมีบ้าน มีที่ดินนะครับ บางคนก็อาจจะมีลักษณะของสี่เหลี่ยม ข้าวหลามตัด นะครับ มีเส้นที่ตัดอยู่ตรงนี้ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมีบ้านมีที่ดินนี่แหละนะครับ แล้วก็สามนะครับ เขาบอกว่าบั้นปลาย จะมีความมั่งคั่ง ความร่ำรวยในเรื่องของทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะครับ ในหน้าที่การงานนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เขาบอกว่าจะมีความเจริญ เรื่องของหน้าที่การงานที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของเส้นที่ดีนะครับ สรุปก็คือลักษณะเส้นที่แยกออกนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของวาสนาที่ดีนะครับ หลักทรัพย์ที่ดี แล้วก็หลักฐานที่ดี มีความมั่นคงนะครับ เอาง่ายๆสรุปก็คือเป็นลักษณะ ลายมือที่รวยตอนแก่นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ จงโชคดี มีสุขนะครับ สวัสดีครับ